โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาสอนแก้ปัญหานะครับ ตัว bypass นะครับ กดเข้า Optimize แล้วมันเด้ง อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <coughs> เนี่ยครับ อันนี้คือผมลบไฟล์ที่ผมโหลดเข้ามาไว้เรียบร้อยแล้วนะ ลบเพื่อให้มันเด้งอย่างเงี้ย มันจะเด้งอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่โหลดมา แรกๆเลยนะครับ ครั้งแรกนะ ให้ทุกคนนี่ให้ทุกคน ดูชื่อตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นชื่อตรงเนี้ย บอกไม่ได้ โอเคครับ นี่มันจะเป็นชื่ออย่างนี้ นี่ครับ D3DX9_43.dll นะครับผม ให้ทุกคน มาพิมพ์ใน เว็บ dll นะครับ dll file นะครับในเว็บนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม แล้วเขียนไปเลย D3DX9_43.dll นะครับ ปึ๊บ รอ มันกำลังค้นหาให้เรา โอเค ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้กดตรงสีส้มเนี่ยนะครับ กดเข้าไป อันนี้โฆษณาครับเก่า โอเคครับ ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมา นี่ ให้ทุกคนเช็คนะครับ ว่าคอมพิวเตอร์ของทุกคนเป็น เวอร์ชันอะไรนะครับ ไม่ใช่เวอร์ชันดิกี่บิตนะครับ อันนี้64 อันนี้32นะครับ วิธีเช็คนะครับ คลิกขวาตรง This PC นะครับผม แล้วก็ property ไม่รู้ถูกไหมโอเคนะครับ นี่แล้วก็อันนี้ครับ system type เนี่ยครับ64 บิตนะ ดูตรงนี้นะครับผม สำหรับ เครื่องส่วนมากมันก็64แหละนะครับ กดโหลดสีส้มตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็รอมาโหลดอันนี้ อันนี้กาวออกไปเลยก็ได้ครับ กดโอเคก็ได้โอเค ปึ๊บ มันจะได้อย่างนี้มานะครับผม สังเกตไอ้นี่นะครับ ที่เป็นไฟล์ .dll อะไรอย่างเงี้ย ให้ทุกคนกด Windows R นะครับ มันจะได้หน้าต่างรันขึ้นมาอย่างนี้ เขียนว่า System 32 นะครับ หรือไม่ก็เขียนตามผมเลย เนี่ย SYSTEM 32 กดโอเคปึ๊บ เลื่อนลงมาตรงแถวๆเนี้ย ลากมาลงไปครับ ปึ๊บ กดอันซ้ายสุดเลย นี่ครับ ในกรณีที่ลงอันนี้แล้วจะมีอีกอันนึงเด้งขึ้นมานะครับผม ก็ให้ทุกคนทำอย่างเงี้ยทำเหมือนเดิมนะครับ ค้นหาตรงนี้ แล้วก็โหลด 64 บิต เอาไปใส่ ตรงนี้เหมือนเดิม โอเค ทีนี้มาดู ปัญหากันว่ามันหายไปหรือยัง โอเค ก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าโปรแกรมได้ปกติเลยนะครับ มีประมาณนี้ นะครับไปแล้วครับ บ๊ายบาย